สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อ พบปะกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้อง ย่างลัดมาหน้าเจสายพี่น้องเอ้ย เอาหน่อไม้ว่าสิเอาหน่อไม้ขึ้นบ้านโนนสูง เลยมาพ้อเจสายเพิ่น จ้างรถจกพี่น้องมาจกหนองเพิ่น ขยายหนองพี่น้องเพราะหนองเก่ามันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ <coughs> เอาขยายออกซ้ำกันผัวแม่เฒ่านี่
ตัว
เอาออกกว่าเก่า
ดีเด้อพี่น้อง
เอา ยันตามด่ากันบ่บีบแกสกันอีก
ก็แขกก็บอกใหม่เลย
จ้างนี่เท่าไรแม่เฒ่า
สามสี่หมื่นนี่ละ
สามสี่หมื่น ดินนี่เขาเอาไปขายเองบ่
ทมเด้
โอ้ คือทมเดินเลยบ่ โอ้ ปีหน้าเจ้าสิได้มานั่งหลินอยู่รีสอร์ทแม่เฒ่าบ่จักพี่น้องเลย
โอ้เปิดห้านอาหารเลยป้า
ตกแล้ว เปิดร้านอาหารก็ให้ร้านมาซิมก่อนเด้อ
ออกออกทีมกันมา
เอา <laughs> ป๊าดคักอะลี
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาสมัครเป็นอันเด็กเสิร์ฟให้
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
ถ้าสิอันสมัครเป็นอัน คนซิม
แม่กลัวแล้วก็รอเด็กเสิร์ฟได้
ขับยากเด้อรถจกนี่ ผู้บ่าวก็มีแต่คนหล่อๆพี่น้องเอ้ยขับรถก็แน่ โฟกัสที่ผู้บ่าว เนี้ยก็ไปเฒ่า พวกเขาบ่คลิปมื้อแรกมันจะคุ้มตาหนาวซะ มีแต่ผู้ปูรูปเปิ้นเวินอยู่
ก็ทำไมเนี้ยออกว่าป่ะ
ออกบ่ ออกแต่แถวนี่ติ โอ้ใส่เต็มคักอะลี เขาขายดิโลเท่าไรไม่เท่า รถสี่ร้อย เถิกให้น้ำรถห้าร้อย
เขาจากกันไหน
ป๊าดโธ่ ถังควันเป็นถังเลย เราลืมนับว่าโหลดหนึ่งนี่มันมีจักบ่วง ป๊าด ในน้องเลี้ยงปลาก็คักแล้ว ดินแม่จะดินแม่เฒ่านี่เหมาะเจาะติดกับอันหน้าทางว่ะ เฮ็ดหนองปลาโอ้ยเหมาะเจาะ เขาสิจกเป็นผักก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะย้านน้ำมันไหลลงเนาะ ก็สิจกยับออกยับออกพู้นแหละ มาแล้วสิถมมาบ่จักนาสองสามไร่นี่
ร้อยโหลด
ถมหลายโลด
อ้อมเบิด
ถมทั่วเบิดเดินนี่เลย ป๊าดโธ่ สิถมร้อยโลดว่าซั่นทั่วเบิดเดิน
โอ้ขีดเอาว่าร้อยโหลดนั่นแหละ
อือ อามีได้อันน้องทางบ้านผัวข้อยน่ะมันน้องใหญ่ติดหนทางอะเด้ ถมสามร้อยโลดจั่งได้เต็มน้องใหญ่อะลี เดินมากว้างๆ
สงสัยเราสิมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่เลยเนาะ
เดินอยู่บ้านมันก็แคบเด้เดินลาวนะ
ฮะ
เดินไม่เท่าแล้วอยู่บ้านนะมันแคบ
เฮ็ดอยู่พี่ก็เดี๋ยวสบายกันได้หรอก
เห็นอยู่พี่ก็ดีคือกันนะมันนี่
มันก็โตดี
ป๊าดเด็กน้อย เห็นโหลดป๊าด
น้อยไปโรงเรียนบ่เนาะ
มาเบิ่งโหลดนี่แหละ เขาคือปล่อยมาวะ
อ้าวไปขี่รถทิ้งบ่น่ะ
ดูเขาดิ ฮะ
ไปขี่รถทิ้งบ่หรืออิหยังกันน่ะ
ไม่ใส่ การตานติเด็กน้อยกับรถโจกพี่น้องแนวนี้แหละ จักจักบ่วงเนาะรถหนึ่งนี่ อันนี้ผู้นับ รถหนึ่งมันสิมีจักบ่วงพี่น้องนับนำกันสองบ่วงนี่พี่น้องรถคันนี้ สามบ่วง สี่บ่วง คนขับรถก็รอรอพี่น้องเอ้า <laughs>
ของข่อยเด้อของข่อย
อ้าวน้องออนว่าของข่อยว่าซั่น
โอ้ยโอ้ย
หาบ่วง ป๊าดดินเปียกเนาะมันหนัก หกบ่วง ปาโธ่ เจ็ดบ่วงเลย แปดบ่วง อย่าบอกนะสิใส่ฮอดสิบบ่วง
แต่หยังบ่รู้จัก ยังว่าโลกมันยังแล้วใช้จ่าย
เก้าบ่วง ใส่ได้เก้าบ่วงพี่น้องเอ้ยรถคันหนึ่ง
เก้าบวก
เก้าบ่วง
ไม่สอง
รถสิบล้อ ใส่ได้เก้าบ่วง รถคันหนึ่งราคาดินน่ะสี่ร้อยบาทเด้อพี่น้องเอ้ยทางลาวนี่ รถคันหนึ่งสี่ร้อยบาทถ้า
เกตว่า เขาเกตว่า
ถ้าเกรดพร้อมนะห้าร้อย
อ้าวบ่ได้เกตบ่ได้
บ่ ราคาเกรดก็เพิ่มอีกรถละร้อย หาแยกแล้วนี่ทั้งงานทั้งโจ๊กทั้งหยังเนาะเขาสิลดให้
เราก็สิเกะ
คือว่าเราก็เกตเลยสี่ร้อย
เกะเลย
เกรดเลยที่สี่ร้อยนะ
อ่ะ
อ่ะไปไปส่งทางอื่นเขาบอกเกะ
ส่วนทางอื่นนะเกรดเลยนะห้าร้อย เอาข่อยเอามือว่านนี่ก็เกรดเลยนะห้าร้อยดินน้องนะ
ราคามันเกต ยามมันใกล้แล้วเพิ่นเกตให้มันยังเหลือ
แม่น
ตามราคาตกลงกันเว้ากันนะ
ทั้งดินลาวทั้งอีหยังลาวให้เนาะ แต่ว่าราคาจกน้องนี่ก็ราคาหนึ่งอีก เอาดินก็ต่างหาก
บ่หนึ่งก็ราคาหนึ่งบ่หนึ่งก็ราคา ตามตกลงกัน
จกน้องนี่นั่นสามสี่หมื่นเพิ่นว่า เอาดินก็ราคาหนึ่งอีก
เราจะเอาออกไปหอดใจออกไปหอด
แล้วเอาออกใหญ่กว่าเก่าอีก
ยันมันห้อยโดดไปจังเนาะ
น้องตัวนี้มันแคบ แม่น
ยันห้อยโดด
คลิปนี้ก็จะได้ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันคลิปหน้าอากาศสบายดี